สวัสดีชาว BumpUPTV ครับ วันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการรีวิวแท็บเล็ตนะครับจาก Alldocube นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมรีวิวแท็บเล็ตจาก Alldocube รุ่นของเขาก็คือตัว iPlay
70
Mini Ultra นั่นเองครับ ตัวที่ผมสามารถที่จะใส่จอยเสียบเข้าไปแล้วเล่นเกมแบบเมามันมากๆนะฮะตัวนั้นเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากหลายๆคนแบบ feedback มาดีมากทีเดียวครับ วันนี้ครับมีอีก 2 รุ่นนะครับจากตัว Alldocube ส่งมาให้ผมได้ทำการรีวิวนะอ่ะรุ่นแรกเลยนะครับ นี่คือ Alldocube iPlay 70 mini Pro นั่นเองครับแหมตัวนี้เนี่ยชื่อว่า mini แต่ว่าสเปคเขาเนี่ยไม่มินิทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ CPU ก็คือตัว MediaTek Dimensity 900 นะครับ สามารถใส่ซิม 4G ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะไม่ต้องพึ่งพา Wi-Fi ก็ได้นะ ไปที่ไหนก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้ โทรเข้าโทรออกก็ได้นะครับ บางคนอาจจะชอบแบบเนี่ยจอที่มันใหญ่ขึ้นตัวนี้หน้าจอมันเป็นแบบ 8.4 นิ้วนะครับ โทรเข้าโทรออกได้แบบนี้เลย มือใหญ่แบบผมแบบนี้นะโหต้องชอบอย่างแน่นอนนะ เท่านั้นยังไม่พอตัวนี้ความบางของเขาครับ 7.3 มิลลิเมตรนะครับ พกพาเรียกว่าสะดวกมากนะฮะ พกพาไปที่ต่างๆได้ เอาไปจดบันทึกก็ได้นะครับ เอามาใช้ดูโซเชียลมีเดียก็ได้ ดูหนังฟังเพลงก็ได้ และที่สำคัญตัวนี้สามารถเล่นเกมได้ด้วยคุณผู้ชมครับ บางคนที่อาจจะแบบอยากจะปล่อยบอทก็คือเปิดเกมไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ แบตเตอรี่ก็ถือว่าอึดมากๆ 6,050 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ราคาดีงามมาก เริ่มต้นที่
7,490 บาท
สำหรับ RAM 8 แล้วก็รอมอยู่ที่ 256 ครับ ตัวนี้ถือว่าเจ๋งมากนะครับ พกพาสะดวกมาก อีกตัวหนึ่งครับ ที่โอ้โห อันนี้ก็ว้าวไม่แพ้กันนะครับ ขยับขึ้นมาเป็นจอใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ 10.1 นิ้วฮะตัวนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่ามันเหมาะกับการเอาไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานพกพาดูหนังฟังเพลง ดูซีรีส์ ดูแบบจอใหญ่แบบนี้ลำโพงคู่นะครับ จริงๆทั้งสองตัวนี้ลำโพงคู่ทั้งคู่ แต่ว่าตัวที่เป็นตัว iPlay 70 ตัวนี้เนี่ยนะครับ เรียกว่าลำโพงเสียงดีมากๆ ผมเอาไปดูหนังจีนซีรีส์มาเนี่ยกริ้งกรังดักโอ้โหเสียงมาวิ่งไปตั้งแต่ซ้ายมาขวา คือตัวนี้มันไม่มีหูฟังแบบ 3.5 แต่ว่าลำโพงของเขามันดีมากดีเลิศจริงๆนะ บอกได้เลยว่าดีงามมากใส่ซิมได้ผมบอกไปเรียบร้อย รองรับ Wi-Fi 6 ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะพกพาไปที่ต่างๆที่ไม่มี Wi-Fi ก็สามารถที่ทำได้ โทรเข้าโทรออกได้ แล้วก็ตัวนี้แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์เช่นเดียวกัน แต่ว่าราคาตัวนี้นี่นะครับนี่คือสิ่งที่ว้าวมากๆครับ ราคาของเขาคือ
3,590 บาท
โอ้โห คุ้มป่ะ คุ้มมากนะฮะ แล้วก็ 2 ตัวนี้รับประกัน 1 ปีเต็ม ถ้าเกิดว่าคุณซื้อที่ตัว Alldocube Official นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวข้อดี ข้อสังเกตต่างๆ ความแตกต่าง และ 2 รุ่นนี้เหมาะกับใครบ้าง เดี๋ยวเราไปชมรีวิวกันเลยครับ